ค่ะในกิจกรรมที่เราได้ทำในวันนี้นะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยก็คืออาจารย์ให้เราเช็คชื่อผ่าน Google Classroom ค่ะ ต่อมาก็อาจารย์จะให้นักศึกษาเนี่ยเช็คความพร้อมของตัวเองนะคะ ว่ามีความพร้อมในการเรียนระดับใดทั้ง 5 ระดับส่วนตัวดิฉันก็มีความพร้อมอยู่ในระดับ 4 ค่ะ เพราะว่าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ ต่อมานะคะ กิจกรรมแรกที่อาจารย์ให้เราทำเลยก็คือจับคู่ 2 คนค่ะ แล้วก็ไปเจอกันในซูมนะคะ โดยการที่จับคู่ 2 คนแล้วก็ไปเจอกันในซูมเนี่ย ให้เราทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพูดการฟังอย่างใคร่ครวญการ พูดการฟังอย่างลึกซึ้งค่ะ โดยการจับคู่ทั้งสองคนเนี่ยเราจะต้องเป็นทั้งผู้พูดและก็ผู้ฟังนะคะ ในบทบาทของผู้ฟังเนี่ยเราก็ต้องฟังแล้วก็สะท้อนกลับไปยังผู้พูดว่า เราเนี่ยฟังได้ละเอียดมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ในบทบาทของผู้พูดเนี่ยต้องพูดในหัวข้อของสัปดาห์ที่แล้วค่ะ โดยส่วนตัวดิฉันก็พูดในหัวข้อเรื่องความภาคภูมิใจของฉันค่ะ เมื่อจบกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมต่อมาอาจารย์ก็ให้เรา จับกลุ่มในกลุ่มเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 คนค่ะ โดยอาจารย์ก็จับให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปพูดกันในหัวข้อเรื่อง สังคมในศตวรรษที่ 21 ค่ะ เกี่ยวกับ บ้านเกิดของเราค่ะว่ามีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนค่ะ หลังจากจบกิจกรรมนี้แล้วอาจารย์ก็ให้เราไปเจอกันในมีตค่ะ หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะสอบถามว่า ทั้งห้องค่ะว่า พวกเราเนี่ยฟังภาษาถิ่นใต้กัน ออกหรือเปล่า แล้วก็อาจารย์ให้ยกมือค่ะ ถ้าใครฟังไม่ออก หลังจากนั้น อาจารย์ก็จะ แบ่งกลุ่มจับคู่เพื่อที่จะให้คนที่ ฟังภาษาถิ่นใต้ออกและภาษาถิ่นใต้ไม่ออกเนี่ยมาอยู่ด้วยกันค่ะ คละคละกันไป และอาจารย์ก็จะให้เปิดหนังตะลุงให้พวกเราฟังค่ะ หลังจากนั้นก็อาจารย์ให้ เราเนี่ยค่ะไปสอนผู้ที่ฟังภาษาถิ่นใต้ไม่ออกพูดภาษาถิ่นใต้จากหนังตะลุงที่เราได้รับชมกันไปอะค่ะ และหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนเนี่ยที่ฟังภาษาถิ่นใต้ไม่ออกนำมุกจากหนังตะลุงที่ได้ดูไปเนี่ยมาพูดกันในมีตค่ะ ค่ะ ความรู้สึกที่เราได้ทำกิจกรรมไปเลยนะคะ ก็คือ หลังจาก 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สัปดาห์นี้ก็คือ มันเป็นการทำกิจกรรมที่รู้สึกว่ามีความแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เพราะว่าเราได้ใช้ แอปพลิเคชันจาก Meet ไปเป็น Zoom ค่ะ แล้วก็มีการจับคู่ที่รู้สึกว่าเป็นการจับคู่ที่พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้สึกแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมันเลยทำให้ทั้งตัวดิฉันและก็เพื่อนๆในห้องค่ะ มันรู้สึก เกิดความแปลกใหม่ เกิดความท้าทายในการเรียนในครั้งนี้ค่ะ ในการเรียนครั้งนี้ก็คือรู้สึกประทับใจอาจารย์ด้วยค่ะ ที่สามารถที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ยผ่อนคลาย แล้วก็มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มตลอดการเรียนเลยค่ะ เลยรู้สึกที่จะเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะพูด กล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองคิดค่ะ รวมๆแล้วก็รู้สึกประทับใจในการเรียนในการทำกิจกรรมในวันนี้มากค่ะ ในการเรียนในการทำกิจกรรมในวันนี้แง่คิดที่ดิฉันได้เลยก็ คือแง่คิดในเรื่องของการเป็นผู้พูดและก็ผู้ฟังที่ดีค่ะ เพราะว่าในแต่ละเรื่องราวในแต่ละเหตุการณ์เนี่ยถ้าหากเราเป็นผู้ฟังที่ไม่ดี เราก็อาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยตัดสินคนคนนั้นได้ไม่ดีค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ฟังอย่างใคร่ครวญเราไม่ได้ฟังด้วยใจค่ะ ในทางกลับกันเนี่ยเมื่อเราเป็นผู้พูดเราก็อยากให้ผู้ฟังเนี่ยฟังเราด้วยใจ ฟังอย่างลึกซึ้ง ฟังอย่างใคร่ครวญค่ะ แล้วก็อยากให้เขาเนี่ยรู้สึกเช่นเดียวกับเราค่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้ใครเนี่ยปฏิบัติกับเราแบบไหนเนี่ยเราก็ควรที่จะปฏิบัติอย่างนั้นกับเขาก่อนค่ะ ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้เราสามารถที่จะนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ในการทำงานหรือในการเรียนต่อไปในอนาคตนะคะ ถ้าเรามีปัญหาหรือมีข้อข้องใจมีข้อขัดแย้งกับใครที่ไม่สบายใจอะค่ะ ถ้าหากเขาต้องการที่จะมาพูดหรืออธิบายให้เราฟังเนี่ย เราก็ควรที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้ฟังที่เปิดใจกว้างโดยที่ไม่มีอคติ ให้เขาสามารถพูดในสิ่งที่เขาต้องการอธิบายได้ค่ะ หรือแม้แต่ถ้าหากมีใครมาปรึกษาหรือระบายกับเรา เราก็ควรที่จะเป็นผู้ฟังที่รับฟังที่ดีค่ะ โดยที่ไม่มีข้อขัดแย้งในขณะที่ผู้พูดเนี่ยกำลังพูดค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจผู้พูดในสิ่งที่เขาไม่มั่นใจในสิ่งที่เขาต้องการกำลังใจเสมอค่ะ ปัจจัยที่ส่งเสริมในการเรียนรู้วันนี้เลยนะคะ ก็คืออย่างแรกเป็นบรรยากาศภายนอกค่ะ ที่ท้องฟ้าสดชื่นแจ่มใส แดดก็ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ เมื่อเข้ามาใน Google Meet ดิฉันก็ได้เห็นหน้าตาสีหน้าแววตารอยยิ้มของเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์ค่ะ มันเลยทำให้ดิฉันเนี่ยรู้สึกสดใสไปด้วย แล้วก็มีความกระตือรือร้นในการเรียนเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับสื่อการสอนของอาจารย์ค่ะ ที่อาจารย์นำสื่อการสอนในรูปแบบใหม่ๆค่ะ มาให้พวกเราได้เรียนรู้ค่ะ มันเลยทำให้เป็นสิ่งแปลกใหม่อยู่เสมอค่ะ แล้วก็มีความอยากที่จะรู้อยากที่จะเห็นอยากที่จะเรียนเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น Padlet เลยก็คือมันสะดวกสบายในการเรียนรู้ด้วยค่ะ แล้วก็วิธีการสอนของอาจารย์เนี่ยจะเป็นวิธีการสอนที่รูปแบบใหม่ผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้ดิฉันเนี่ยรู้สึกว่าผ่อนคลายไปด้วยค่ะ รู้สึกไม่เกรงเรียนอย่างเต็มที่ค่ะ เรียนอย่างเต็มกำลังค่ะ แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์สอนได้อย่างดีเลยค่ะ ปัญหาอุปสรรคในวันนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นปัญหาอุปสรรคในการที่จะเข้าเรียนค่ะ เพราะว่าในตอนต้นเนี่ยมีความสับสนมึนงงนิดหน่อยค่ะว่าจะเข้าเรียนในแอปพลิเคชันไหน เพราะว่าในวันนี้ค่ะเรามีการเรียนในหลาย ๆ แอปพลิเคชันเลยก็คือเป็นทั้ง Meet และก็ Zoom เพราะว่าในตอนต้นเนี่ยอาจจะสับสนมึนงงนิดหน่อยค่ะว่าจะต้องเข้าแอปพลิเคชันไหนก่อนค่ะ แล้วก็เมื่อได้เรียนแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการสลับแอปพลิเคชันหนึ่งไปยังอีกแอปพลิเคชันหนึ่งอะค่ะ มันเลยทำให้อุปกรณ์ในการเรียนนะคะมันค้างมันรวนแล้วก็มันทำให้เครื่องมันร้อนด้วยค่ะ แล้วก็แบตเนี่ยมันก็จะหมดไวด้วยค่ะ